ทางขึ้นภูชี้ดาว step ที่2หลังจากรถมาส่ง แต่ว่ารถไม่มาส่งเราเพราะทางทำอยู่นะคะ อันนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นอีกรอบหนึ่ง ข้างหน้าเราคือคุณชูนะคะ สู้ๆให้มันรู้ไปว่าจะเห็นดาวไหม อันนี้มีที่จับ พอสู้ได้ เสียค่ารถมา500เราต้องไปต่อให้ถึง มีคนอยู่ข้างบนนี่ ได้ยินเสียง เจ็บเข่าแล้วอะ ปวดเข่าแล้วอะ
ที่บันไดวะ
Friend with คุณชาทิตคุณชาทิต only น้องน้ำรินไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่มีคนดี
อีกไกลไหมครับ
ไก่
ไกลอยู่
ครึ่งทางได้ไหมคะตรงเนี้ย
จากที่มาใช่ไหม
จากข้างบนที่พี่เดินลงมา
โอ้ไม่นะอีกไกลอะค่ะเพราะถ้าบนยอดภูชี้ฟ้าเลยอะค่ะไกลแต่สวย
เหรอ
อ๋อ ถ้าพ้นยอดเป็นภูชี้ฟ้า
ใช่ไอ้ยไม่ใช่ภูชี้ฟ้าโทษทีภูชี้ดาวแล้วก็มันจะมีอีกฝั่ง สวยค่ะแต่รูปสวยแน่นอน
ไกล
ก็ครึ่งทางได้อยู่ ภูชีฟ้าก็หนักแล้วมาภูชีดาวโอ้ แทบเป็นลม
อะไรกิ้งวะ
อะไรกิ้งกล้องเหรอ น้ำกิ้ง เขาบอกยังไม่ได้ครึ่งทางเลย
อืม
โอ้ยแม่งฟิตว่ะ
เป็นไง
เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อยเลยค่ะ คนแก่ เด็กคนชรา ที่ไม่มีแรง ไม่สมควรมาภูชี้ดาวนะคะ บอกเลยอย่ามา อย่ามาเด็ดขาด มาไม่ได้นะคะ คนมีโรคประจำตัว คนอ่อนแอ มาไม่ได้นะคะ มาได้แค่คนฟิตเท่านั้น ไม่ฟิต มาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างที่ชูเป็นค่ะ คือทั้งหอบ ทั้งเหนื่อย สุดๆ ขนาดคู่ฟิตยังมีพักเลยค่ะ ไงคะคุณสุชาติขอสัมภาษณ์หน่อย
แจ๋วแจ๋ว
โอเค สบาย
โอเคเฮียเลยเหรอ
<laughs> ดูคู่นี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ
สบายเดี๋ยวได้ไปกลับอ่ะ
โอ้โหคุณโนตพูดได้ดูเจี๊ยบก่อน อมน้ำไว้ยิ้มอย่างเดียว
พูดไม่ได้เดี๋ยวเสียพลัง
<laughs>